อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมออกกำลังกายด้วยท่าฝึกโยคะค่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นกระท้อนตอน 7 โมงเช้านะคะ ท่านผู้ชมต้องมีที่รองนั่งนุ่มๆมา รองแค่ไว้ก่อนนะคะ เวลาเรา ฝึกจะได้ไม่เจ็บค่ะ
เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงไป
<laughs> แพนด้ามาค่ะ
แม่จะถ่ายวิดีโอ เราลงไปก่อนแม่จะเอ็กซ์ไซส์ ลงไปก่อนนะไปเดี๋ยวแม่ขอ
โอ้ผมไม่ควรนะคะผมจะมาฝึกโยคะด้วย
โยคะก่อนนะ มาเร็วเร็วเร็ว
ท่าทางนะคะ
ลงไปก่อนครับลงไป
เอาตัวดันเลยนะคะ ไม่ยอมจะลงค่ะ
อย่างนั้นปล่อยไป
จำเป็นจะต้องให้อยู่ด้วยแล้วล่ะค่ะ ก้มหน้าลงไปชิดพื้นเลยนะคะหายใจเข้าออกลึกๆ
นิ่งๆนิ่งๆเลย
ยาวๆ สัก 3-4 ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ ชันเข่าขึ้น ขาหลังยังอยู่ในท่าเดิมเหยียดตรงไปค่ะ เหยียดขาหน้าไปสุดเลยนะคะ ขาสองข้างก็จะเหยียดตรงแบบนี้ค่ะ
นี่ตรงๆ เอาใหม่
ช่วยแก้ปวดเข่าปวดขาได้ดีเลยนะคะ กันเส้นเลือดขอด ป้องกันเส้นเลือดขอด อ่ะ ฝึกด้วยกัน อ้าว นอน
อ่ะขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เหยียดขา โอ้ โอ้
อึ๊บ
นะ อย่างนี้นะ โอ้ย เสร็จแล้วก็ นั่งตรงเหยียดขาไปข้างหน้า งั้นเหยียดไปข้างหน้าเหยียดขาไปอ่ะ อ่ะ โยคะกันค่ะท่านผู้ชม
ฝึกด้วยกัน
นิ่ง นิ่งๆไว้นะนิ่งไว้นะ นี่แม่ก็จะนอนแล้วนะ แม่จะนอนนะ
ดูแพนด้าจะฝึกกับเราบ้างนะคะ ท่าไหนดีแพนด้าเธอ
อึ๊บ
โอ้ท่ายกหัวค่ะ
ขึ้น
เอาแล้วค่ะได้โอกาสแล้ว
อึ๊บ แล้วนั่งลงนั่งลงนั่งเรียบร้อย
ลุกขึ้นสำรวจแล้ว
นั่งเรียบร้อยนั่ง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 ลงเรียบร้อยเลย
เหยียดขาให้เข่าตรงบริเวณขานี่เข่าต้องตึงเลยนะคะ
นั่งเรียบร้อยเลย
ตรงเลยค่ะ
นั่งให้เรียบร้อยเลย
ผลัก ปลายเท้าไปทางด้านหน้าค่ะ
เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ถนัดเอาใหม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แม่จะโยคะ
ด้านนี้แพนด้าอยู่หันหน้ามานะคะ
ถอยไปลูก เอาไป
ต้องอยู่ทางด้านหลังค่ะ
ไปไปไป ไป แล้วแม่จะนอนได้ยังไง
นอน นอน
ท่านผู้ชมเอา
นอนต้องนอนเต็มเลยนะคะ
เข้าไปขยับไปให้แม่นอนด้วย
ยกขา
ขยับไปตรงนั้นนะโอเคแม่นอนตรงนี้อ่ะ
1 2 3 อ่ะยกขา
นอนตรงนี้นะนิ่งๆนะ
แพนด้าพร้อมที่จะโยคะมากเลยนะคะ
โอเคโอเคโอเค โอเค
ดูแล้วนะคะ
มือเดียว
ผลักปลายเท้าไปทางด้านหลังค่ะ มือพยุงเอวไว้นะคะ หลังจะต้องแข็งแรงนะคะ
ไม่เลียไม่เลีย
เข่าเหยียดตรงเลยค่ะ
ไม่เลีย
เมื่อหลังเราแข็งแรงนะ เราก็จะมีกำลังในการ ยกหน้าท้องขึ้น เหยียดขาขึ้นได้ สุดเหยียดขาให้ตึงเลยนะคะ
แบบนี้ค่ะ
วางเท้าไว้ทางด้าน ศีรษะ ค่ะ แล้วก็ยกกลับมาอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำแบบเดียวกัน วางเท้าปลายเท้าจิกลงที่เหนือทางด้านหัวเราค่ะ จากนั้นก็ ยกขึ้นไปเหยียดตรงก่อนที่จะ พาทั้งสองขานะคะ มาวาง แล้วก็ค่อยๆวางสะโพกลง ขาตึง เข่าตึง วางขาลง แล้วก็ยกขึ้นมาในแนวตรงเหมือนเดิมค่ะ ขา มือกดพื้นไว้นะคะ ค่ะ ยกด้วย การพยุงของหน้าท้องกับหลัง โดยไม่ต้องใช้มือจับค่ะ เอามาวางไว้ทางด้านเหนือหัวแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วางลงนะคะ แพนด้าก็ยังนิ่งอยู่ค่ะ ท่านี้ก็ช่วยผ่อนคลาย ก็พลิกซ้ายทีขวาทีนะคะ เหยียดไปเพื่อที่จะยืดสันหลังเราค่ะ ให้คลายเมื่อยคลายปวดนะคะ จากอาการฝึก ค่ะ จากนั้นลุกขึ้นลุกขึ้นพยุงตัวลุกขึ้นนะคะ จะทำท่านี้ค่ะ
นิ่งลงเล็กนั่ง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 
ได้ไหมจะทำสำเร็จไหมแพนด้าลุกขึ้นอีกแล้วค่ะ
นั่งนะ นิ่งนิ่งนะ นิ่ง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 
อันนี้คือ
นิ่งนิ่งไป
พร้อมที่จะทำท่า
นิ่งนิ่งไป เอานิ่งนิ่งนิ่งนะท่านี้นะ
ยืนด้วยศีรษะนะคะเมื่อแพนด้ายกตัวออก ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ วางมือนะคะ ข้อศอกพับค่ะ ประสานมือไว้ ข้างๆศีรษะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ สันหลังเรานะคะ ยกค่ะ ยก ยก ยกขึ้นเลยนะคะ ค่ะ ค้างไว้นะคะ ให้ขาเหยียดตรงเลยค่ะ นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะแยกขา เอาขาหนึ่งลงมายืน ปลายเท้าจิกพื้นนะคะ ส่วนอีกขาหนึ่งยังอยู่ด้านบนค่ะ ชี้ไว้แบบนี้นะคะ ช่วยให้เราคลายเมื่อยคลายปวดค่ะ ช่วยลดเส้นเลือดขอดได้ด้วยนะคะ ถ้ายืนด้วยศีรษะนะคะ ฝึกให้ยืนด้วยไหล่แข็งแรงก่อนนะคะ ถึงค่อยฝึกท่านี้ได้ สลับขาลงทีละข้าง ค่ะ จากนั้นก็ยก ขาขึ้นไปตั้งให้ตรงเลยนะคะ ให้ตรงเหนือลำให้ตรงชี้ตรงเลยค่ะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ พอตรงเสร็จแล้วอยู่สักพักนึงค่ะ ค่อยๆพับนะคะ พับสะโพกนะคะ ค่ะ ขาก็จะวางพื้นได้ง่ายๆแบบนี้ละค่ะ ค่ะ คุกเข่าลงนะคะ เงยหน้าขึ้น ค่อยๆทำช้าๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยท่าเหยียดขา เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ สบายเลยละค่ะ สลับกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะ ที่ลองอาจจะฝืดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราฝึกจนชำนาญแล้ว เราก็ทำได้ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนั่งลงสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมชื่อแพนด้านะครับมาออกกำลังกายมาฝึกโยคะกับแม่ครับ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่ว่ามองกระจกโอ้ยเป็นคนสวย สวยน่ารักน่ารักอีกด้วยเพราะเป็นคนสวย อ่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกเอ้าเป็นคนสวยเป็นคนสวยเป็นคนสวย <laughs> เป็นคนสวย คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกโอ้ยเป็นคนสวย <laughs> สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าสวยจะชมแมวที่ไหน เนนเนนเอา มา ออกกำลังกายด้วยกันอึ๊บเอานั่งลงฮึบ มาขาซ้ายไปขาขวาเร็วขาขวามา ขาขวามา ขามา ขามา เอาขามาเอาขามาอึ๊บนี่เลยโอ้โห คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกโอ้ยเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยเธอเป็นคนสวย ไม่ชมว่าสวยจะชมแมวที่ไหนอึ๊บ เอ๊ะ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  ไอ้หมาน้อย ไอ้คลุกคลิก ไอ้คลุกคลิก จู้ เต็มไปด้วยขน <laughs> มา 3 2 1 ดด ดด อึ๊บ กึ่ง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 เก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนไปแล้วบ๊ายบาย